เปิดตัว Ford Ranger MS-RT กระบะตัวเตี้ยที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 250 แรงม้าและแรงบิด 600 นิวตันเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระบะซิ่งบนถนนทางเรียบนะคะ ที่กลุ่มลูกค้าที่รักในความเป็นสปอร์ตนะคะ และต้องการในตัวของกระบะนะคะที่ดูหรูดูเท่และเกาะถนนน้องเอิญแนะนำเป็นในตัวของ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเอิญขาย Ford นะคะ วันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ แล้ววันนี้น้องเอิญจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มารู้จักกับ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้เลยค่ะสำหรับในตัวของกระบะตัวนี้นะคะ จะเป็นในตัวของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัว V6 3.0 นะคะ ตัวนี้จะให้กำลังแรงม้า 250 เลย และแรงบิด 600 นิวตันเมตรเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ 10 สปีดที่เป็นแบบ e-shifter เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมค่ะว่าในรุ่นของ Ford ในตัวของ MS-RT ตัวนี้นะคะ มีดีไซน์โดดเด่นอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ในตัวของการใช้งานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเอิญจะพาชมนะ เดี๋ยวเรามาฟังในตัวของโปรโมชั่นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับในตัวของ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะคะ เหลือเพียง 30 คันสุดท้ายแล้วนะคะ 30 คันสุดท้ายนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ และส่วนลดสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ จากราคา 1,754,000 บาทนะคะ ซื้อวันนี้นะคะรับราคาพิเศษ 1,680,000 บาทเลยนะคะ 30 คันสุดท้ายนะคะ น้องเอิญย้ำเลย หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยดูในตัวของตัวรถยังไม่เคยได้สัมผัสนะคะ ทางโชว์รูม Ford RMA พระราม 5 นะคะของเรานะคะ มีทั้งตัวทดลองขับนะคะ แล้วก็รถตัวจริงที่โชว์อยู่บนโชว์รูมนะคะ เรียนเชิญพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาลองทดลองขับแล้วก็มาดูรถที่โชว์รูม Ford พระราม 5 ของเราได้เลยนะ มีครบนะคะทั้ง 2 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ พี่ๆทุกท่านลองมาดูในตัวของตัวรถด้านในกันก่อนได้นะคะ หรือว่าจะมาทดลองขับกันก่อนได้นะอ่ะและคันที่น้องเอิญกำลังจะรีวิวให้พี่ๆทุกๆท่านดูนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะสำหรับในตัวของ Ranger MS-RT ตัวนี้เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะในตัวของ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะคะ จะได้เป็นในตัวของกระจังหน้าที่ดีไซน์ออกมาเป็นแบบรังผึ้งนั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นในตัวของดีไซน์เฉพาะของในรถ Ford เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งนั่นเอง และในตัวนี้นะคะสามารถระบายความร้อนจากทางด้านในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของโลโก้ Ford ค่ะอยู่ตรงกลางกระจังนั่นเองนะคะ ตรงกลางกระจังก็จะเป็นคาดโลโก้ Ford แบบนี้เลย จะเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านนั่นเองค่ะ และตรงกลางก็เป็นโลโก้ Ford นะคะ มีในตัวของกล้องมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในตัวของ โลโก้ของคำว่าของรุ่นเขานั่นเองนะคะ ก็คือ MS-RT นะคะ อยู่ตรงข้างกระจังด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลงมาดูด้านล่างกันค่ะสำหรับในตัวของด้านล่างนะคะ ก็จะได้เป็นในตัวของสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมกับในตัวของสปรินเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับในตัวของดีไซน์ด้านหน้านะคะ ตัวกันชนด้านหน้าหรือว่าสปรินเตอร์ของเราตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้รถนิ่งนะคะ เกาะถนนนะคะ ในเวลาที่เราเร่งรถในความเร็วสูงนั่นเองถามว่าเกี่ยวยังไง เวลาเราขับรถในความเร็วสูงใช่ไหมคะตัวรถด้านหน้าตัวรถนะคะ ที่จะปะทะกับแรงลมด้านหน้านะคะ จะค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งมันจะทำให้ตัวหน้ารถของเรานะคะ ยกลอยขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือจะทำให้รถส่ายนั่นเองนะคะ เสียในตัวของสมรรถนะในเวลาเราขับขี่นั่นเองนะคะ แต่ถ้ามีในตัวของตัวนี้นะคะ มันจะช่วยลดในตัวของแรงลมนะคะ ที่ตีเข้ามาในตัวรถของเรานะคะทำให้รถในตัวของด้านหน้าตัวรถของเราดูต่ำลงนะคะเขาเรียกว่าลดลงนั่นเองเนาะให้เรียบกับในตัวของถนนให้แนบกับถนนนั่นเองนะคะทำให้ในตัวของตัวลมนะคะ ไหลผ่านตัวรถของเราไปได้ด้วยดีนะทำให้ในตัวของตัวรถของเรานะคะ นิ่งเวลาในเราขับรถในความเร็วสูงนั่นเองนะคะ ไม่ส่ายนั่นเองนะคะทำให้ตัวรถเราดูไม่เบานั่นเองนะคะ นอกจากดีไซน์ของด้านหน้าของเขาจะให้ความเป็นสปอร์ตแล้วนะคะ ยังจะช่วยในเรื่องของการขับขี่ของเราได้ดีอีกด้วยนะคะสำหรับในตัวของด้านหน้านะแล้วก็ ในตัวของด้านหน้านะคะ ก็จะมีในตัวของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นั่นเองนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าให้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวของโหมดไฟกันค่ะ สำหรับในตัวของโหมดไฟนะคะ ในรุ่น Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นในตัวของโคมไฟที่เป็นแบบ Matrix LED นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นโคมไฟที่อยู่ในตัวของกระบะรุ่นท็อปของเราไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Raptor นะคะ หรือว่าในรุ่น Stormtrak นะคะ ถ้าเป็นตัว Everest ก็จะเป็นในตัวของ Everest Titanium 4x4 หรือว่าตัว Platinum นั่นเอง ตัวโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็จะใช้งานแบบออโต้เลยนะคะ แล้วก็มีในตัวของระบบเปิดปิดไฟสูงให้อัจฉริยะนะคะ มีในตัวของระบบ drop แสงไฟสูงให้อัจฉริยะด้วย แล้วก็โคมไฟของเขาใช้งานแบบออโต้นะคะ เวลาคุณลูกค้านะคะ ขับรถในที่มืดใช่ไหมคะ ตัวไฟด้านหน้านะคะ ก็จะสว่างให้ เวลาลูกค้าขับรถในที่สว่างนะคะ ตัวไฟด้านหน้าก็จะดับให้นั่นเอง แล้วก็ตัวไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ลูกแก้วด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะหมุนตามองศาพวงมาลัยที่เราเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟด้านหน้าที่เป็นตัว C นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนั่นเองนะคะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขาออกมา มีในตัวของความเป็นสปอร์ตนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบดูเท่แล้วก็ดูหรูเลยนะคะ ในคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับในตัวของด้านข้างนะคะ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะมีการขยายออกมานะคะ wide body ของเขาจะมีการตีโป่งออกมาจากเดิมนะคะ 82 มิลลิเมตรเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ในตัวของด้านข้างของเขานะคะ ดูใหญ่แล้วก็ดูความเป็นสปอร์ตเนาะเขาเรียกว่าให้อารมณ์กระบะรถซิ่งที่มีความเป็นสปอร์ตในคันของเขานั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะสำหรับในตัวรถนะคะ แล้วก็ลงมาดูช่วงล่างกันค่ะ สำหรับในช่วงล่างของ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะคะ ก็จะโหลดลงนะคะจากเดิมนะคะ 40 มิลเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเซตในตัวของระบบช่วงล่างมาเรียบร้อย ถึงจะโหลดเตี้ยลงมานะคะ แต่ว่าตัวรถของเขาก็ยังคงความบรรทุกได้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักในการบรรทุกได้ 1 ตันเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราลากจูงนะคะ รับน้ำหนักได้ 3,500 กิโลนั่นเองนะคะสำหรับในตัวของ เขาเรียกอะไรนะ สมรรถภาพของเขานะคะ ก็ยังคงความใช้งานได้อยู่ถึงตัวรถจะเตี้ยลงนั่นเอง มาพร้อมกับในตัวของแม็กค่ะ ที่เป็นขนาดขอบ 21 นิ้วนะคะ เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะคะ ในตัวของลายแม็กนะคะ ก็จะมีในตัวของโลโก้ Ford มาด้วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สเปคยางที่ได้ไปก็จะอยู่ที่ 275 นะคะทับ 45 R21 เลย เรียกได้ว่าในรถคันนี้นะคะ การออกแบบของเขาเนาะยึดในตัวของตัวรถนะคะ ที่แข่งในสนามเลยนะคะ ในตัวของช่วงล่างก็เซตระบบมาเหมือนเวลาเราขับขี่นะคะ ให้อารมณ์ ในการขับขี่ของเราเหมือนขับรถซิ่งหรือว่ารถแข่งในสนามเลย วิ่งได้ทั้งถนนเรียบนะคะ เขาเรียกว่าคุณสมบัติของเขานะคะ เวลาเราวิ่งในถนนเรียบนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะสำหรับพี่ๆสายซิ่งทั้งหลายนะคะ เน้นความหรูหราเน้นความเท่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเหลือ 30 คันสุดท้ายเน้นย้ำเลยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับในตัวของกระจกด้านข้างตัวนี้ก็จะได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วย มีในตัวของ blind spot เตือนจุดมุมอับจากทางด้านหลังตัวรถให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีในตัวของกล้อง 360 องศามาให้ด้วยค่ะ มีในตัวของระบบไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสว่างจากตรงทางด้านเท้าเวลาเราเปิดประตูออกมานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในตัวของระบบต่างๆนะคะ เทียบเท่ากับรุ่นท็อปให้เราเลยนะคะ แล้วก็ body ที่เขาตีโป่งใหญ่ขึ้นนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็ตีโป่งออกมานะคะ ดีไซน์ของเขาก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าต่อให้เราจะขับรถด้วยความเร็วขนาดไหนนะคะ ตัวรถก็ยังให้ความนิ่งอยู่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ลองสัมผัสมาลองทดลอง test ได้นะคะอ่ะแล้วเราก็มาดูด้านในกันค่ะสำหรับด้านข้าง อาจจะสงสัยว่าบันไดหายไปไหน <laughs> ตัวนี้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เวลาคุณลูกค้าต้องการใช้งานก็เปิดออกมาแบบนี้ได้เลยปึ๊บ บันไดก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะได้เป็นในตัวของบันไดไฟฟ้านะคะ รับน้ำหนักได้ 200 กิโลเลยนะคะ พี่ๆให้ความสะดวกสบายนะคะ เวลาใช้งานเนาะเนื่องจากตัวรถเรามันเตี้ยใช่ไหมคะเราก็เก็บในตัวของบันไดนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เวลาขับขี่หรือว่าเราเจอลูกระนาดสูงๆนะคะ จะได้ไม่ต้องระวังกันเนาะตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ เปิดมาทางด้านในค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ดีไซน์ของตัว Ford Ranger MS-RT จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวเบาะดีไซน์ออกมาให้เหมือนเบาะรถแข่งเลย แต่ว่านั่งสบายนะ เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ผสมกับตัว Alcantara นะคะ แล้วก็เดินสายด้วยเส้นด้ายสีฟ้านะคะ เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ เพิ่มความเท่นั่นเอง พวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้า 100%มีน้ำหนักเบาในเวลาเราขับรถในความเร็วต่ำแล้วก็หน่วงให้เวลาเราขับรถในความเร็วสูงนั่นเองนะคะ มีในตัวของฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของตัวรถอยู่ที่พวงมาลัย สามารถกดดูได้ทางหน้าจอปัดด้านหลังเลย และหน้าจอกลางของเรา 12 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยนะคะ ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เกียร์ e-shifter 10 speed มีโลโก้ของ MS-RT อยู่ตรงเกียร์ของเราด้วย และในตัวของโหมดการขับขี่มีมาให้ครบเลยค่ะ เป็นตัว Drive Mode นะคะ ขับ 4 ขับ 2 ลูกค้าเลือกปรับได้เลย ตัวโหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกการขับขี่ได้เลยนะคะ ตัวนี้มีโหมดมาให้ทั้งหมด 6 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ในตัวของการขับขี่นะคะมีตัวแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์ด้านในนะคะ เน้นความเป็นสปอร์ตรถซิ่งให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะ ดูเท่ดูหรูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ความเป็นสปอร์ตครบคันเลยนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ตรงด้านท้ายนั่นเองนะคะ ช่วยในเรื่องของการรีดตัวอากาศนะคะออกไปนะคะทำให้ในตัวของตัวลมนะคะ มันไม่มาม้วนอยู่ตรงกระบะของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีมาให้ครบเลย นี่กิมมิกเล็ก ๆ น้อยๆตรงด้านท้ายของเขามีรูปรถให้ด้วยนะ ตัวนี้เท่ดีนะคะ ชอบเลย แล้วก็มีในตัวของ กล้องถอยหลังมีในตัวของโลโก้ Ford นะคะ ลงมาด้านท้ายก็จะเป็นในตัวของกันชนนะคะ ที่มาพร้อมกับตัว diffuser นั่นเองนะคะ ตรงด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะ ช่วยเรื่องในตัวของรถในตัวของอากาศนะคะ ที่จะมามวลอยู่ทางด้านท้ายของเราได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของกันชนของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือน รังผึ้งนะคะ เหมือนกับในตัวของตะแกรงด้านหน้าของเราเลยนะ มีในตัวของเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บันไดของเขาก็รับน้ำหนักได้ 200 กิโลเลยนะคะสำหรับในรุ่นนี้ แล้วก็มีในตัวของยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับในคันนี้นะ ไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED ด้วยนะคะสำหรับในรุ่น Ford Ranger MS-RT นะ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะกระบะซิ่งบนถนนทางเรียบนะคะ เน้นความหล่อความเท่นะคะ เกาะถนนนะคะ ให้อารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตอยู่ตลอดเวลานะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย 30 คันสุดท้ายแล้วนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ 1,680,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้นะ 0932239890 หรือมาหาน้องเอิญได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ หรือว่า สนใจเป็นรุ่นอื่นนะคะ ก็ inbox มาสอบถามได้นะ โปรโมชั่นดีๆนะคะของเรานะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะว่าจะเป็นในตัวของช่วยผ่อนนะคะ คนละครึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นช่วยลดเงินดาวน์คนละครึ่งก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นในตัวของราคาพิเศษน้องเอิญก็จัดให้ได้นะคะ ชุดแต่งเรามีให้เลือกแบบรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ หรือว่าในตัวของรถทดลองขับมีให้รองรับให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้ลองขับขี่ได้ลองสมรรถนภาพก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นเองนะคะพี่ยังไงก็อย่าลืมยังไงก็ฝากน้องเอิญนะคะ ไว้เป็นที่ปรึกษาการขายของพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อรับชมข่าวสารนะคะ หรือว่าคลิปต่อๆไปรุ่นต่อๆไปนะคะ ที่น้องเอิญจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นรุ่นอะไรส่งมอบคันไหนเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ชมกันสำหรับวันนี้น้องเอิญลาไปก่อนค่ะ